ใช่
สวัสดีครับวันนี้เป็น Channel นะครับพาเพื่อนทุกคนนะครับมาอยู่กันที่ถนน คนเดินนะครับริมของนะครับแล้วก็เป็นตรงนี้เป็นตลาดคล้ายๆตลาด ยามเย็นนะครับที่มีอาหารกินมากมายเลยนะครับวันนี้ผมมา เจอขนมเขาเรียกขนมสิ เป็นขนมนะครับ แปลกใหม่ไม่แปลกมันถามแปลกไหมมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ครับแต่ว่า วิธีการทำของเขาเนี่ยมันต่างจากที่บ้านเราต่างจากในประเทศไทยนะครับที่นี่ เขามีวิธีขายอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้ารับชมว่าวิธีขายเขาเนี่ยแปลกใหม่จากที่บ้านเรายังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับแม่ค้าพ่อค้าร้านนี้กันเลยนะครับ สบายดีขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะวันนี้ Peneak_Channel นะพาเพื่อนมาอยู่ที่เขาเรียกว่านี้ริมของมะ
แม่น
ริมของแล้วเราชื่อร้านชื่อว่าอะไรครับร้านเนี้ย
ปาท่องโก๋สเปน
ปาท่องโก๋สเปน
สาขาแคมของ
สาขาเหรอ
แคมของ
ไหนๆก่อนโอ้ย เอาเดี๋ยวให้เราให้พูดสำเนียงออกมาจากนี้เลยเพราะว่า
อ๋อ
บางทีเราสำเนียงของผมอ่ะมันจะไม่เหมือนกับสำเนียงของน้องเขาเนาะ ไอ้พูดชัดๆอีกที
อ่า
สาขา
สาขาแคมของ
เทียม
แคมของคือคิมโขงเนี่ย
ของ ริมโขงอะไรเงี้ยนะอ๋อ นี่นะแล้วก็จะขายยังไงอะครับที่นี่
เริ่มต้นนะ10,000
10,000คือเป็นชุดใช่ไหม
แม่น
ก็สมมติ 10,000นะได้ประมาณไหนอะหยิบให้อ๋อนี่คือ 10,000 อ๋อกล่องละ
แม่นแล้วกล่องละ 10,000
10,000 10,000 ก็คือ20 บาท
20 บาท
20 บาทไทยนะนี่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่าต่างจากที่บ้านเราแน่นอนที่บ้านของเราเนี่ยจะใช้วิธีการจิ้มนมใช่ไหมครับที่นี่ไม่จิ้มนม
อันนี้คือผงเขย่า
ผงเขย่าอ๋อนี่มีผงอะไรบ้างครับ
นี่คือบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ปาปริก้า
ปาปริก้า
ซ่า
อันนี้อะไรนะ
พิซซ่า
พิซซ่า
ชีส
ชีสก็คือมี4รสนี้
อันนี้คือ
อะไรนะ
สาหร่าย
สาหร่าย5รสชาติ โดยสั่งได้เลยนะครับ
เอาบาร์บีก้า10,000
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลูกค้าสั่งว่าอะไรนะ ปาปริก้าใช่ไหมครับ 10,000 คืออะไรครับ
10,000
อ๋อคือชุดนี้นะฮะอันนี้เขาเรียก 10,000 ใช่ไหมอ๋อ กว่าจะทำความเข้าใจได้กว่า
เอาปาปริก้านะ
เป็นเอกกว่าจูนได้นี่หนักเลยนะ ว่ากำลังมึนกับเรื่องปริมาณการอะไรอัตราเงินที่นี่นะอัตราเงินที่นี่โอ้ก็ไม่น้อยนะครับเนี่ย
10,000
20 บาท
บาท
20 บาทเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ได้แล้ว
โอ้โห โอ้ย20 บาทเยอะนะครับเนี่ย โหกินบ่อยไหมกินบ่อยไหม กินบ่อย โหนี่ร้อนๆขึ้นมาใหม่ร้อนๆเลยนะครับนี่ขึ้นมาใหม่ร้อนๆเลย นี่ดูครับนี่มาใหม่ร้อนๆเลยนะครับสั่งได้เลยนะครับ ก็คือ10,000เหมือนกันส่วนมากจะขายราคานี้ใช่ไหม โอ้ยชวนแม่ค้าคุยไม่ได้แม่ค้ากำลังนับเดี๋ยวตกหล่นเดี๋ยวตกหล่น รืดนี่อย่างนี้เลยร้อนๆเลย
ใส่รสหยังบาร์บีคิวปาปริก้าชีส
บาร์บีคิว ที่นี่เขาใส่ผงเขย่า นะ ไม่เคยเห็นแน่นอนผมว่าประเทศไทยยังไม่มีใครทำแน่นอนนะครับกับ ปาท่องโก๋สเปนเขย่านะครับเพราะที่ประเทศไทยใช้วิธีการจิ้มนมนะครับจิ้มนม จิ้มนมจิ้มเป็นสังขยานะครับ โอ้ยนี่นะครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งของ พี่น้องสป.ลาวนะครับที่ตรงนี้เวียงจันทน์นะเมืองหลวงนครเวียงจันทน์นี่เดี๋ยวขอไปดูพ่อค้าก่อนแป๊บนึง โอ้โห นี่โอ้โหโคตรไวเลยครับพ่อค้า ป๊อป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 ว่าไงโอ้โห แล้วมันกองกันแล้วครับ
เอาลงค่ะ
คือต้องเคลียร์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่โอ้อย่างนี้นี่เอง ก็คือให้มันกระจาย แต่ว่ามันไม่ติดกันมาเมื่อกี้มันติดกันไหม
ติดแล้วใส่แล้วมันกระจาย
อ๋อมันก็กระจายได้ครับมัน เมื่อกี้เห็นมันลงมาเร็วมากคือเรากลัวว่ามันจะติดกันเป็นแพเงี้ยไม่ติดใช่ไหมครับ ไม่ติดนะโอ้ ไปต่อไปต่อ โอ้โห โหพ่อค้าทำไวมากเลยครับ
รีวิวซอกไม้บอกเลย
โอ้ พ่อค้าทำไวมากๆเลยครับตอนนี้ นี่เหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ มันใช้เวลาในการทอดนี่นานไหมครับ
ประมาณ4 นาที
4 นาทีก็เสร็จแล้ว โอ
ใส่ปลาคอ้
เราใช้ไฟแรงใช่ไหม ใช้ไฟแรง อันนี้นี่ดูขออนุญาตดูวิธีการผสมแป้งอะนะอันนี้คือแป้งสำเร็จรูป
ใช่
แล้วก็เรามาถึงเราก็ผสมได้เลย อันนี้
จะมีเนย
มีเนยต้องใส่เนยด้วย
แล้วก็ซอส
อ๋อก็คือ
แล้วก็ผงน้ำตาล
อันนี้เป็นสูตรของเราเองหรือว่ายังไงครับ
แม่นสูตรทาง มินิปาท่องโก๋สเปน
อ๋อนี่คือเป็นแบรนด์แฟรนไชส์เหรอครับ
ใช่
อ๋อเรารับแฟรนไชส์มานี่เดี๋ยวดูวิธีการผสมของเขา อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เนย ผสมกับ น้ำตาล
เคี่ยว เพื่อจะเอาตัวนี้มาเป็นผสมน้ำตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ น้องขายมานานยังครับตรงนี้
ใน2 เดือน
2 เดือนแล้ว ขายดีไหม โหดีมากดีมากดีมากเลยนะนี่ฟังเสียงก่อนดีมากไงโห วันก็ทอดไม่ทันเลยเหรอครับ ใช้แป้งวันละกี่กิโลครับตอนเนี้ยณปัจจุบันนี้ ใช้แป้งมากี่กิโลละ ที่ขาย5 กิโลต่อวัน15 กิโลนะ โอ้โห15 กิโลไม่ใช่น้อยนะครับแป้งอ่ะเพราะว่า1 กิโลทำได้เยอะเนาะ เยอะมากครับ นี่เดี๋ยวไปดูน้องกับผสมกันนี่น้องกำลังเคี่ยวไอ้นี่อยู่ใช่ไหมเคี่ยวน้ำที่ผสมมันต้องใช้ร้อนๆเลยครับ โอ้ต้องใช้ร้อนๆในการผสมเลยเนาะ เนี่ยเริ่มติดเลยไหมครับแต่น้องจะมีเทคนิคในการเอาไอ้เนี่ย ขี้ออกมา ขี้แยกออกมาแล้วนี่ อ๋อ
เอาไปลงซองไหน
นี่ใกล้เสร็จแล้วนี่มาดูนี่ อันนี้เสร็จแล้วคือให้เดือดใช่ไหม แล้วเดี๋ยวดูนะครับนี่ปุ๊บ ร้อนๆนี่เลยนะครับ โอ้ยเพิ่งแป๊บนึงโอ้โหเทว่า แป๊บนะไปเลยไปเลยโอ้โห คือมันต้องใช้ ทำไมต้องใช้ร้อนๆด้วยนะส่วนมาก ที่เราจะเห็นนะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะต้องใช้น้ำเย็นๆผสมแต่นี่ใช้น้ำร้อนนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำร้อนธรรมดานะผสมนมใช่ไหม ผสมเนยผสมเนยด้วย นี่อ๋อ ดูดิดูดิ เริ่มหนืดแล้วใช่ไหม
นี่ก็ใส่
ก็คือเอาตรงนี้ไปใส่ตรงนี้แล้วก็ถึงปั้นมาตรงลงนี้ โอ้
ตาเล็กแต่ค่อนข้างยาวเนาะ น่ารักมาก ครับ อันนี้เป็นแฟรนไชส์ป่ะ
แม่นแล้ว
แฟรนไชส์เนาะ
ซื้อแฟรนไชส์
อ๋อซื้อแฟรนไชส์
อันนี้คือสาขาแฟรนไชส์
อ๋อ แฟรนไชส์ที่อย่าง เรียกกันนะครับใช่นะ จางใส่ถุงนิดนึง คนอื่นก็จะประมาณนิ้วโป้งนะอันนี้ประมาณ
ใส่รสหยัง
นิ้วโป้ง
บาร์บีคิวปาปริก้าชีส ปาปริก้า บาร์บีก้า
นี่เฮ็ดขายมันจะปีนึงบ่ฮอดเนาะบ่ฮอดปีเนาะ ได้ 2 เดือน 2 เดือน ขึ้นแล้วบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นแล้วเนาะเออสบายใจแล้วอย่างน้อยๆก็ได้ทุน ทอดลงไปปีหนึ่งก็ประมาณ บ่ฮอดร้อยเนาะบ่ฮอดร้อยตัวเนาะ ประมาณ5-6 ครับแป๊บเดียวจบ เสร็จแล้ว นี่เขาทอดเราเป็นตัวสมควร อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสาขานะที่ได้แฟรนไชส์มา เดินปาท่องโก๋สเปนเด้อ อะไรไหมครับ อะไรไหมครับผม อันนี้แถมลายด้วยนี่เผ็ดลายนะ
ใส่รสหยังบาร์บีคิวปาปริก้าชีส
ลูกค้าก็เข้าไปเรื่อยนะขายดีมากเลยนะครับ
เออมันแซ่บอยู่เนาะ นี่เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนของร้อนมา โอ้ข้ามไปตรงนี้เลย เขาห่วงลูกค้า
ลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยนะครับนี่ลูกค้าเข้าอีกแล้วนะโอ้เข้าไม่หยุดเลยนะครับ ขายดีมากครับร้านนี้นะเขย่าก็ไม่หยุดเลยนะครับ
ตอนนี้จะรอ เจ้านี้จะได้ประมาณ22 25เจ้าประมาณ 5
ผสมกันชีสกับบาร์บีคิวนะครับนี่
ใส่เครื่องเพิ่ม
ขายดีมากๆเลยนะครับ แบบที่แม่ค้าบอกนะว่าขายดีจนแบบทอดไม่ทันก็มีนะครับ
เนยพวก เรื่องความกลิ่นหอม
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
40 บาท
40 บาท 40 บาทสองคือสองชุดใช่ไหม
แม่น
อ๋อสองชุดรวมกันอ๋อ ก็คือ20,000นะครับอ๋อโอ้ เดี๋ยวเราเอารสอะไรชิมดีเนาะสั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะครับ
สั่งเลยเด้อสั่งเลยเด้อแซ่บเด้อ10,000 กีบเด้อ23 24ตัวเด้อ เอาขึ้นไหน
แม่ค้านี่ครับขายไปยิ้มไปตลอดเลยนะ ยิ้มเก่งมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าแม่ค้านี่อัธยาศัยดีมากๆเลยนะครับยิ้มเก่งนะครับ
ได้รสหยังบาร์บีคิวปาปริก้า
อ๋อเนี่ยให้มันเนียนบาร์บีคิว
โอ้โหเขย่าเดี๋ยวโอ้
อ๋อมันจะพอดีที่แป้งพอดี ก็เป็นสาขานะมินิปาท่องโก๋สเปน มาเด้อสาว มาซิมา
ครับวันนี้ผมก็พาทุกคนเลยนะครับที่รับชมช่อง Peneak Channel นะครับ เนี่ย มารับชมปาท่องโก๋สเปนแต่ว่าปาท่องโก๋สเปนที่เนี่ยเขาใช้เขย่านะครับเขย่าด้วยผงแบบนี้นะครับคือ บ้านเราใช้จิ้มนมนะครับวันนี้เองแล้วก็ จะส่งท้ายนะครับด้วยการสั่งได้เลยนะครับ จะส่งท้ายทุกท่านด้วยการรับชมนะครับ วิธีการเขย่า สุดท้ายนี้นะครับแล้วก็จะลืมนะครับ เข้าไปดูให้กำลังใจแม่ค้าร้านนี้ด้วยนะครับแม่ค้าร้านนี้ยิ้มเก่งมากๆนะครับแล้วก็ต้อนรับลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับอัธยาศัยดีมากเลยนะครับขายที่นี่ทุกวันไหมครับแม่ค้า
แม่นค่ะ
ทุกวันเลยนะครับกี่โมงถึงกี่โมง
5 โมงฮอด 10 โมง
5 โมงถึง 10 โมงก็คือ5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
แม่น
ประมาณนั้นนะครับท่านใดที่มาเที่ยวริมของนะครับก็อย่าลืมแวะมาตลาดตรงนี้ตลาดแล้วตลาดของกินอ่ะริมของเลยเข้ามาจะเจอร้านอยู่หัวมุมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์โทรไว้ให้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเรามาถึงเราจะโทรกันหรือเปล่านะแต่มาหาของกินนะเถอะอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับวันนี้ Peneak Channel ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องด้วยที่ให้เราได้ถ่ายทำวันนี้ขอให้ขายดิบขายดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้ ร้านนี้นะดังเปี้ยงเป็นพลุแตกไปเลยเนาะ
โอเค
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ